ก็สวัสดีนะครับผม คลิปนี้เนาะเราจะมาสอนวิธีการทำรูปนี้นะครับอ่ารูปเดิมของคลิปที่แล้วเนาะ แต่เปลี่ยนวิธีการทำใหม่นะครับ จากคำสั่ง Paste Pull ตรงนี้เนาะ เราจะมาใช้คำสั่ง Subtract นะครับในการวาด เนาะ อ่ะก็เริ่มกันเลยนะครับ มาเปลี่ยน มุมมองเนาะ อ่ะดูนะครับตรงนี้เป็น Front View เนาะ ทางนี้เป็น Side View นะครับ เราก็ต้องเลือกนะครับ ให้มันถูกด้านเนาะอ่าอันแรกเป็นไงครับ Front View อยู่ขวา Side View อยู่ซ้ายอ่าผิดนะครับ อ่ามาเปลี่ยนนะครับ เป็นอันที่สอง อ่านี่ Front View อยู่ด้านซ้าย Side View อยู่ด้านขวานะครับอ่าถูกต้องตามรูปนะครับ ก็ทำการวาดรูปได้เลยเนาะ มาที่คำสั่งบล็อกนะครับ แกน x นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แกน y สามสิบ นะครับ แล้วก็แกน z ความสูง สิบ บวก สามสิบ บวก สามสิบ เป็น เจ็ดสิบ นะครับ อ่ะผมคลิกคำสั่งบล็อกเนาะ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ enter อ่ะแล้วก็พิมพ์ แกน x นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ คอมมาแกน y สามสิบ enter ความสูง เจ็ดสิบ นะครับ พิมพ์ เจ็ดสิบ enter อ่ะเสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยน มุมมองตรงนี้เนาะ อ่าจาก สอง ดี wireframe นะครับ เปลี่ยนเป็นแบบ hidden อ่าเราจะทำการ ซ่อนเส้นที่มันมองไม่เห็นเนาะอ่าเสร็จแล้วนะครับ เราจะ สร้างกล่องตรงนี้ขึ้นมาอ่าสร้างกล่องตรงนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อจะ ให้มัน ลบเนาะให้เป็นลักษณะรูปเงี้ยนะครับ อ่าสร้างกล่องนี้ขึ้นมาเนาะแล้วก็ไปใส่แล้วก็จะลบออกนะครับ โดยคำสั่ง Subtract อ่าก็สร้างบล็อกขึ้นมานะครับ คลิกเลยนะครับ ตรงไหนก็ได้ อ่า x สามสิบ นะครับ คอมมา y สามสิบ enter นะครับ สูง เจ็ดสิบ อ่าหกสิบ นะครับ ตรงนี้เนาะ สามสิบ บวก สามสิบ นะครับ เป็น หกสิบ อ่าใส่ไป หกสิบ enter อ่ะเสร็จแล้วทำการ copy นะครับ เอาไปวางเนาะ copy นะครับ อ่ะ มาวาง อ่ะเสร็จแล้วผมจะเลื่อนนะครับ เลื่อนกล่องตรงนี้มาใส่ นะครับ เพื่อจะการทำการ subtract เนาะทำการเอาออกนะครับ อ่ะกับคำสั่ง move นะครับ นี่เนาะคลิกวางนะครับ Move นะครับ คลิกวาง อ่ะเสร็จแล้วเราจะทำการใช้คำสั่ง Subtract เนาะ อ่ะก็คือคลิกที่คำสั่ง Subtract นะครับ คลิกส่วนที่เป็น เป็นรูปภาพที่เราจะไว้นะครับเอาส่วนตรงกลางเนี่ยคลิกหนึ่งครั้ง enter นะครับ แล้วก็คลิกส่วนที่เราจะออก อ่าส่วนตรงนี้ที่เราจะออก ส่วนตรงนี้ที่เราจะเราจะออกนะครับ แล้วก็ enter อ่ะมันก็จะหายไปนะครับ อ่าใครไม่เข้าใจก็ย้อนดูเนาะ อ่ะก็ตรงนี้นะครับพอหายไปเสร็จปุ๊บ เสร็จแล้วเราจะทำการสร้างวงกลมนะครับ อ่าสร้างวงกลมขึ้นมาก่อนเนาะ อ่าหรือจะทำการลบลงมาก่อนนะครับอ่าลบลงมาก่อนก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวสร้างสี่เหลี่ยมเนาะขนาด ขนาด สามสิบ อ่าตัดอันนี้ก่อนดีกว่าเนาะเนี่ยตัดเป็นมุมอย่างนี้ก่อนนะครับ อ่าไปที่คำสั่ง Fillet เนาะมาที่ Solid นะครับคำสั่ง Chamfer นะครับอ่าคำสั่ง Chamfer นะครับเนี่ยมาที่ Fillet เนาะแล้วก็กดเครื่องหมายลงมาที่คำสั่ง Chamfer นะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับมาที่ Distance ด้านล่างตรงนี้เนาะคลิกที่ Distance อ่าระยะเนาะระยะมันสามสิบนะครับเนี่ยลงมาสามสิบระยะห่างนี้สามสิบตรงนี้เนาะระยะห่างมานี่สามสิบขึ้นไปสามสิบนะครับอ่ะเราก็ทำการพิมพ์เนาะสามสิบ enter อันที่หนึ่งเนาะอันที่สองก็สามสิบนะครับอ่าสามสิบมันจะมีอยู่สองมุมนะครับที่ตัดลงมาเนาะมุมอยู่อย่างนี้อ่าไปทางนี้สามสิบลงมาสามสิบนะครับอ่ะพอพิมพ์เสร็จแล้วให้เรามาคลิกที่มุมนี้นะครับ คลิกที่มุมนี้อ่าเสร็จแล้ว enter อ่ามันจะตัดเป็นมุมให้นะครับเนี่ยแล้วก็ enter อีกครั้งหนึ่งอ่าได้เป็นมุมตัดแล้วอ่าเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูเนาะคลิกนะครับอ่าแล้วก็หมุนให้ดูนะนะครับอ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งเนาะจะเป็นวงกลมอย่างนี้นะครับ กับตัดลงมาเนาะอ่ะก็เดี๋ยวทำวงกลมก่อนนะครับอ่ะก็เลื่อนให้นั่นก่อนอ่ะเดี๋ยวผมทำวงกลมนะครับอ่ะมาที่ Home เนาะอ่ะเสร็จแล้วขีดเส้นนะครับ หาจุดศูนย์กลางก่อนเนาะอ่าเสร็จแล้วก็มาที่ คำสั่งนี่นะครับ center เนาะ อ่าเสร็จแล้วเลื่อนลงมาที่กึ่งกลางเส้น อ่าแล้วก็วาดวงกลมนะครับ ถ้าใครวาดไม่ได้ตรงนี้เนาะก็ให้มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นวิวเป็นฟอนต์เป็นอะไรนะตามด้านของมันนะครับ อ่าแต่นี้วาดได้เนาะก็สามารถวาดได้เลย อ่ะก็รัศมีเนาะมีอยู่สองอันนะครับรัศมียี่สิบกับ เส้นผ่าศูนย์กลางสามสิบเนาะแปลงเป็นรัศมีก็เท่ากับ สิบห้านะครับ อ่ะผมสร้างวงเล็กก่อนสิบห้านะครับ enter อ่ะแล้วก็อีกวงหนึ่งนะครับคลิกเหมือนกัน อ่านี้ก็เป็นสามสิบนะครับอ่ายี่สิบเนาะอ่าวงนี้รัศมียี่สิบ อ่านี่เนาะ ก็สร้างอยู่ด้านหน้านะครับถูกต้องนะครับ อ่ะเสร็จแล้วเราจะทำการ โอ้คนละคำสั่ง <laughs> อ่ะเดี๋ยวเอาออกมาก่อนนะครับ อ่ะ move ออกมาก่อน ผิดผิดวิธีนะครับ อ่าไม่ได้สร้างวงกลมอย่างนี้เนาะ อ่าเปลี่ยนวิธีนะครับผมลืมไปเนาะ อ่ะเดี๋ยวสร้างวงวงกลมแบบนี้นะครับ อ่า cylinder เนาะใช้คำสั่ง cylinder อ่าแล้วก็คลิกนะครับเนี่ยเห็นปะมัน มันไม่ได้แกนนะครับ อ่าเราจะทำเป็นแกน front view เนาะอ่ามาเปลี่ยนเป็น front view นะครับ อ่าแล้วมาคลิก cylinder อ่าคลิกที่ ส่วนไหนก็ได้เนาะอ่าเสร็จแล้วรัศมี ยี่สิบนะครับ อ่าความลึกเนาะยี่สิบนี้ความลึกเท่ากับสิบนะครับเนี่ยลึกเข้าไปสิบ enter อ่าอีกอันหนึ่งนะครับอีกอันหนึ่ง cylinder เหมือนกันอ่าใช้จุดศูนย์กลางเดียวกันก็ได้นะครับ อ่าอันนี้รัศมีที่สิบห้านะครับอ่าสิบห้า แล้วก็ลึกเนาะลึกเข้าไป ยาวเข้าไปที่สามสิบนะครับ อ่าสามสิบ enter อ่าหมุนให้เห็นนะครับเนี่ย อ่าสร้างเสร็จแล้วนะครับผมจะทำการ move มาวางที่ตรงนี้เนาะ อ่า ก็ คลิกครอบรูปนะครับแล้วก็ move อ่า move เสร็จแล้วก็มาวางตรงเส้นนี้นะครับ อ่ะวางเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการ ทำการลบออกนะครับ อ่ะวิธีการลบก็คืออ่ะมาที่คำสั่ง Subtract เหมือนเดิมนะครับ คลิกที่คำสั่ง Subtract คลิกที่รูปภาพที่เราจะเอาไว้นะครับ คลิก Enter แล้วก็คลิกส่วนที่เราจะเอาออกนะครับ อ่าผมต้องการจะเอา ส่วนนี้ออก Enter นะครับ อ่าหมุนดูดิ ออกมาแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อ่ะลองใหม่เนาะ มาที่คำสั่ง Subtract อ่า Enter Subtract นะครับ คลิก อ่าแล้วคลิกอันนี้นะครับ คลิก Enter นะครับ แล้วก็คลิก Enter อ่าดูนิดนึงนะครับ อ่าทะลุมาแล้วนะครับ นั่นมาละ แต่ไม่รู้ไอ้วงนี้ได้หรือเปล่าเนาะ ก็เดี๋ยวเอามาอีกทีนึงนะครับ Subtract นะครับ คลิก Enter คลิก Enter นะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้มันติดติดขัดขัดเนาะ ก็ต้องดูที่สีด้วยนะครับเนาะ ถ้ามันเป็นทั้งพื้นปุ๊บมันจะมันจะลบไม่ได้นะครับ อ่ะพอเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลบเส้นนี้ก่อน อ่ะลบ อ่ะเดี๋ยวทำการ ตัดตรงนี้เนาะ อ่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ อ่าก็ทำการสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาเนาะ อ่าสร้างสี่เหลี่ยมนะครับ คลิกไปเลยตรงไหนก็ได้นะครับ คลิก อ่ะเนี่ยด้านผิดเนาะ อ่าเดี๋ยวเรา เรามาทำด้านแนวนอนนะครับ คลิกที่ top นะครับ มาที่บล็อกอ่าคลิกตรงไหนก็ได้นะครับเนี่ยเห็นไหม นี่ก็เป็น top เนาะเป็นจากมองจากวิวด้านบนลงมานะครับ อ่าความลึก อ่าความยาวนะครับแกน x หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ enter อ่าผิดผิด <laughs> เอามาที่บล็อกนะครับ คลิกเนาะ อ่า x หนึ่งร้อยยี่สิบ คอมมานะครับ แกนตัวนี้เนาะเราจะลบตรงนี้ออก ยี่สิบ นะครับ y ยี่สิบ enter อ่าความสูง ความสูง สามสิบ นะครับ อ่าผิดแกนนะครับ มันทำไมถึงผิดแกน เอาใหม่นะครับ บล็อกเนาะ คลิก อ่าแล้วก็ x หกสิบ นะครับ หกสิบ อืม บล็อกนะครับ คลิก หกสิบ คอมมา ยี่สิบ enter อ่า สูง สามสิบ enter นะครับ อ่าแล้วก็คลิกกล้องแล้วทำการ move ไปวางนะครับ อ่าผม move มานี่นะครับ move มาวาง อ่าเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการลบเนาะ โดยการใช้คำสั่ง Subtract นะครับ นี่เลยคำสั่ง Subtract คลิกส่วนที่เราจะเอาไว้นะครับ คลิก enter คลิกส่วนที่เราจะเอาออก คลิก enter อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ อ่านี่นะครับประมาณนี้เนาะไอความยงความยาวนะครับมันไม่เกี่ยวเนาะ ก็คือ คือขึ้นอยู่ว่ามันยาวออกไปก็ได้นะครับแต่ไอตรงเนี้ยลึกเท่าไหร่เนาะ ถ้าลึกไปสามสิบนี่มันก็หายหมดนะครับก็ความลึกตรงนี้จะต้องเท่ากันเนาะแต่ความยาวของไอ้สี่เหลี่ยมที่สร้างเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เหมือนเรามาทาบแล้วตัดออกนะครับ อ่ะก็เป็นอีกแบบอีกวิธีหนึ่งเนาะในการสร้างรูปนะครับ ก็บางที อาจจะบอกว่าอย่างนี้ง่ายนะครับไอ้แบบวิธีที่แล้วยากเนาะก็มันสร้างได้หลายวิธีนะครับ ก็ เอาไว้ ไปพิจารณาเนาะอ่าก็คือวิธีนี้ก็ทำได้วิธีหนึ่งนะครับใช้คำสั่ง Subtract ในการวาดรูปเนาะ ก็ขออภัยนะครับที่แบบมันติดติดขัดขัดบ้างเนาะเวลาทำจริงมันก็จะติดติดขัดขัดแบบนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ลาจากกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ